จากโกตาบารูนะครับจะพาคุณผู้ชมกลับมาในพื้นที่จังหวัดยะลากันต่อนะครับซึ่งตอนนี้นี่ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับก็ได้มีการประโคมข่าวหรือว่าประโคมประเด็นเกี่ยวกับหอยแอเตาะนะครับซึ่งเป็นเมนูโบราณหายาก แล้วก็มีการรังสรรค์เมนู ห้า รสชาติด้วยกันนะครับแล้วก็มีการเปิดขายในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยทีเดียวครับ จะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านแอเตาะซาไลของกะนิตาบานะครับกำลังเป็นที่พูดถึงของการนำหอยแอเตาะหรือว่าหอยทรายน้ำจืด เมนูโบราณหากินยากมาขายเป็นเจ้าแรกในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยมีการนำเข้าจากชุมชนเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีการนำหอยแอเตาะกันมานานกว่า สามสิบ ปี ล่าสุดนะครับเปิดขายเพียงสัปดาห์กว่าก็กลายเป็นกระแสจนลูกค้าต่างเข้าคิวรอซื้อกันจังอย่างคึกคักทั้งนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ใหญ่ผู้ที่เคยชิมแล้วก็จะมักกลับมาซื้อซ้ำอีกนะครับทางร้านก็ได้นำหอยแอเตาะมาสร้างสรรค์เมนูห้ารสชาติจัดเต็มเซิร์ฟความอร่อยไม่ซ้ำไม่ซ้ำแบบนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับทั้ง รสดั้งเดิมหวานกลมกล่อมรสต้มยำเปรี้ยวหวานเค็ม signature ของร้านนะครับรวมทั้งรสเผ็ดแซ่บพอดีรสบาร์บีคิว แล้วก็มีรสปาปริก้าหวานเค็มรสชาติที่ขายดีที่สุดก็คือรสต้มยำแล้วก็จะนำมาขายมากเป็นพิเศษเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าโดยขายในราคาห่อละ ยี่สิบห้า บาทจะทานเล่นหรือว่ากินคู่กับข้าวยำก็ได้กันเช่นเดียวกันครับ
ค่ะด้านคุณมุนีเวนาซาค่ะเผยว่าหอยเอเตาะค่ะเป็นอาหารพื้นบ้านของชุมชนตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยเดิมทีขายตามตลาดนัดก่อนที่ทางร้านจะนำสูตรนี้มาปรับปรุงและเปิดเป็นร้านแรกในยะลาโดยยังคงรักษาวิธีการปรุงแบบดั้งเดิมคือนำหอยนำหอยมาผัดกับเครื่องปรุงตามหลักสูตรเฉพาะของร้านเปิดขายมายังเปิดขายมาไม่ถึงเดือนค่ะลูกค้าตอบรับดีเกินคาดใช้หอยวันละเจ็ดสิบกิโลกรัมขายตั้งแต่บ่ายสามหรือจนกว่าของจะหมดบางวันก็ขายถึงหกโมงโมงเย็นก็หมดแล้วค่ะแนะนำให้โทรสั่งล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า หก ศูนย์ หรือจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ค่ะร้านตั้งอยู่ที่ หน้าตือเบาะนะคะตรงข้ามซอยรวมเพชรข้างร้านขายยาตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองยะลาผู้ที่สนใจสามารถลองมาแวะชิมกันได้รับประกันความอร่อยเครื่องแน่นเข้าถึงรสชาติอย่างแน่นอนค่ะ